สเต็ปแรกของการที่คุณนั้นจะก้าวไปสู่ฝั่งของความมั่งคั่ง ใครที่เป็นคนคิดเยอะ ใครที่เป็นคนเชื่อยาก ขอแสดงความยินดีด้วยคุณได้เจอแล้วกับคนที่เชื่อโคตรยาก นะคะ อยากจะเอามาฝากกันเพราะว่านะคะ ตื่นรู้ได้นำเอาของตัวเองมาด้วย เพราะเป็นคนที่เชื่อยากมาก่อนนะคะ การที่คุณนั้นจะก้าวข้ามฝั่ง จากการที่เป็นคนเชื่อยาก มาเป็นเชื่อง่าย ใช้กฎแรงดูดได้ผลเห็นผลไว อันดับแรกนะคะ เอาง่ายๆเลยก่อนก็ได้นะคะ ถ้าคุณเชื่อยากมากๆ คุณจะต้องทำ ยี่สิบแปด วันขึ้นไป โปรแกรมจิตนะคะ หรือจะพูดเขียนเป็นคำพูดใส่วิดีโออัดใช้เสียงของตัวเอง หรือคุณจะดูใน YouTube คำที่เขาโปรแกรมจิต มหาเศรษฐี ส่วนใหญ่เขาจะเชื่อว่าเขานั้นโคตรโชคดี คุณจะทำยังไงล่ะให้คุณรู้สึกว่าคุณโชคดี ดังนั้นคุณก็จะต้องพูดมันบ่อยๆ ซ้ำๆย้ำๆถี่ๆ จนจิตใต้สำนึกมันเชื่อ เพราะเมื่อไรก็ตามที่เราทำอะไรที่มันซ้ำๆย้ำๆ มันจะเกิดเป็นความเชื่อ มันอาจจะยากสักหน่อยค่ะ ในระยะเริ่มแรก แต่มันไม่เหนือบ่ากว่าแรง ถ้าเราอยากที่จะเปลี่ยนแปลงมันจริงๆนะคะ ลุกขึ้นมาโปรแกรมจิตตัวเรา ว่าฉันเป็นคนโคตรโชคดี และหาหลักฐานของความโชคดีในแต่ละวันนั้นๆ มีใครเอาอะไรมาหยิบยื่นให้ เราได้มาฟรีๆ หรือเราได้ รับน้ำจิตน้ำใจจากคนอื่น หรือเราได้เงินมาฟรีๆ จาก ใครก็แล้วแต่ เพื่อนเราหรือแฟนหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือได้ของกินได้อะไรก็แล้วแต่ค่ะ ให้ตบเข้าข้างตัวเราเองไปเลยว่าเรานั้นคือคนโคตรโชคดี เห็นไหมฉันอยากได้อะไรฉันก็ได้โคตรง่าย ตอกย้ำมันไปเรื่อยๆค่ะ ทุกวันทุกวันทุกวัน มากกว่า ยี่สิบแปด วัน หรือคุณจะไปหาหลักฐานตอนเป็นเด็กก็ได้นะคะ ว่า เอ๊ะ ฉันเป็นคนโปรด ฉันเป็นคนที่พ่อแม่รักนะ นั่นไงล่ะ ฉันคือคนโชคดีนะคะ หาหลักฐานแบบนี้ค่ะ ตอกย้ำและนับความโชคดีในแต่ละวันสะสมเรื่อยๆ และ โปรแกรมจิตตัวเราเองเรื่อยๆ ทุกวัน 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 อยู่ในโฟลว์ของความสุข ความร่าเริงเบิกบาน อย่าเครียด อย่าทุกข์ นะคะ ในระยะเริ่มแรกมันอาจจะเชื่อยากสักหน่อย แต่เราจะต้องบอกกับตัวเองไปทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน เมื่อคุณทำทุกวัน ทุกวัน มันจะเกิดเป็นความเคยชิน และคุณจะสามารถเชื่อได้เองนะคะ สเต็ปที่หนึ่ง เอาไปทำกันดูนะคะ